ในเมื่อฉันมีเธอเป็นคู่หูแห่งกาลเวลา งั้นฉันก็จะเป็นมือคู่นี้ให้เธอในยามศึกนะ โดดตามฉันมาเลย ทาดา เตรียมขนมมาได้อย่างนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการ CHILLOUT เล่าทฤษฎีไปทั่วนะ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่าตัวอย่าง comic แล้วก็ทฤษฎีของการข้ามเวลาอีกแล้วนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปฟังกันเลย คลิปนี้มีบัตรผ่านต้องไปหาขนมหรืออะไรก็ได้ที่อร่อยนะครับผม แล้วก็มานั่งทานฟังผมเล่าทฤษฎีแล้วก็ comic ไปพร้อมกันเลยนะ เตรียมยัง เตรียมหรือยังเนี่ย เอ้า เราก็ไปฟังกันเลย โอ้พระเชี่ย ที่แห่งนี้มันน่าทึ่งสุดยอด นี่เธอรู้อะไรไหม มันมีค้างคาวจริงๆอาศัยอยู่ในถ้ำนี้น่ะ มันเลยถูกเรียกว่าค้างคาวถ้ำ พวกเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ นี่มันประเทศค้างคาวแลนด์ แล้วค้างคาวมันพูดอย่างนั้น หรอ ไม่ และประเด็นที่พวกเรารถทิปมาณที่แห่งนี้ก็เหมาะเจาะกับบทโปรยขนานยามกวีของแม็กซ์ นี่เธอรู้อะไรไหม หัวเราะย่ำยีมาที่ฉันก็ไม่ได้ทำให้เธอได้ค่าคอมมิชชั่นหรอกนะ เอางี้ฉันก็จะรับสิ่งนั่นละกัน การจดจ้องหวานช้อยปานน้ำผึ้งของเธอทั้งสองน่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องเข้าถึงเรื่องพวกนั้น แต่ฉันก็ต้องรู้ให้ได้ว่ามันมีสิ่งใดเท่าที่ฉันจะทำได้นะ วิธีที่ไม่พากสิ่งใดจากใครทุกคน เฮอร์มิสจำแลงร่างเชี่ย คริสเตียน โอ้พระเจ้าฉันขอโทษ ฉันขอโทษแม็กซ์ ฉันไม่เป็นอะไร ฉันสบายดี เฮอร์มิสอย่างนั้นเหรอ คือเรื่องมันยาวน่ะ ฉันแทบอยากจะไม่เชื่อเลยนะว่าฉันคำนวณเวลาถูกต้อง แล้วเรเชลอยู่ที่ไหนล่ะ ฉันรักร่างวิญญาณผีของเธอเหลือเกิน ฉันไม่เคยหยุดล้มเลิกเลยนะ ฉันยังคงรอเธอเหมือนเดิม โคลอี้ของเธอ พระเจ้า โคลอี้ของฉัน นี่มันเรื่องจริงนะแม็กซ์ และเธอก็ได้แก้เส้นทางของโลกความเป็นจริงอื่นอีกด้วยนะ คือฉันหมายความว่าทั้งหมดนั่นคือการเชื่อมโยงนะ ฉันรู้แล้วแหละ อย่างน้อยฉันก็คิดว่าฉันได้หวังในสิ่งที่ฉันรู้มาก่อนหน้านี้นะ ขอบใจมากนะคริสเตียน สำหรับการมอบความหวังแก่ฉัน ข้อพิสูจน์นี้น่ะ โดยเฉพาะหลังจากที่ฉัน ส่งนายไปที่นั่นคนเดียว ยงกถนะแม็กซ์ เธอบอกว่าฉันควรที่จะตบหน้าเธอสักฉาดสองฉาดนะ ถ้าเธอได้บังอาจพยายามที่จะโทษตัวเองอีกครั้งนะ ยอมแล้วจ้า ร้องขอความเมตตา ประจักษ์ดังข้ายอลิกซึ่งสั่งสังเวชข้าเคยดังมิตรแหล่งหลังฮอเรชิโอมวลหมู่มิตรผู้ขบขันเพียงพร้อมจินตนาอล้นฟ้า ข้ากล่าวขนานว่าข้าเคยเป็นดังสหายของฮอเรชิโอโอ้โทษที คือฉันกำลังคิดว่าจะส่งของขวัญชิ้นไหนไปให้ครอบครัวฉันไหนและขณะที่ฉันกำลังอินอยู่กับบทนี่เจ้าคือผู้ขนานฮอเรชิโอจริงหรือฉันเล่นบทเลอาติสนะ คือฉันไม่ได้เล่นบทนั่นนะ แล้วนายก็ศึกษาบทของทุกคนเพื่อให้ฟังขึ้นสำหรับนายนะฮอเรชิโอไม่ใช่บทที่ฉันจะเข้าถึงนะไม่สำคัญเลยฉันหมายความว่านี่มันงานแสดงแรกของนายต่างหากมันไม่เชิงว่าเป็นงานแรกก็นายแทบจะไม่เข้าบทบาทแบบที่ฉันเข้าได้ยังไงเหรอเว้ย งั้นเรามาเริ่มกันดีเลยไหมจ้าหนูน้อย มีอะไรผิดแปลกไปอย่างนั้นเหรอจ๊ะก็ป้าดูโคตรเฮ้ย บางทีหนูก็คาดหวังความระทึกมากกว่านี้นะป้า ก็ตอนนี้หนูอยู่ที่นิวออร์ลีนยังไงล่ะเรื่องเหนือธรรมดาเหนือธรรมชาติก็เป็นดังธุรกิจทั้งนั้นแหละนะ แล้วสำหรับตอนนี้ก็ อ้อนี่มันก็เริ่มต้นอย่างสมเหตุประกอบเลยนะเนี่ย ชีวิตของฉันที่เป็นดั่งสนิม และผุยผง ทฤษฎีความคลุมเครือในการย้อนเวลาของคริสเตียนโดยความแปลกก็กลับมาอีกครั้งแล้วอีกครั้งครั้งนี้ก็คือการกลับมาของคริสเตียนมายังอีกโลกคู่ขนาน ที่แม็กซ์โคลอี้แล้วก็เรเชลอาศัยอยู่ และเขาก็สามารถส่งจดหมายนำจดหมายของโคลอี้เวอร์ชัน original ไปให้แม็กซ์ได้โดยสิ่งที่น่าสนใจหรือแปลกนั้นก็คือ มีเพียงพิกซี่เท่านั้นที่เป็นไปได้ที่จะเข้าถึงตัวของคริสเตียน แล้วก็ issue ที่ 15 นั้นคริสเตียนก็สามารถข้ามเวลามายังโลกเวอร์ชัน original ของเขา เพียงแต่แม็กซ์ได้รู้เรื่องราวของอนาคตว่า รถตู้ของทีมเดอะไฮซีจะชนไปที่ต้นไม้คู่กรรมในตำนาน ดังนั้นแม็กซ์จึงย้อนเวลาเพื่อไปช่วยทีมเดอะไฮซีทั้งหมด โดยผลพวงของการกระทำนี้ ไม่เพียงแค่ส่งคริสเตียนไปยังอีกโลกคู่ขนานใบเดิมของเธอ แต่ของสมน้ำหน้าคุณก็พร้อมแถมให้เสมอ คือคริสเตียนก็ติดอยู่ในห้วงของกาลเวลา ในโลกคู่ขนานระหว่างสองโลกสองคู่ คืออารมณ์ประมาณแบบว่าคนสองคนกำลังแย่งคนเดียวกันนะแฟนสองคนอะไรประมาณนี้นะฮ่าฮ่าฮ่าตลกจังเลย ส่วนผลที่ตามมานั้นก็คือไม่มีใครสามารถมองเห็นและได้ยินเขา แต่ฉากจบแสนสุดแสนจันไรนั้นก็มีอยู่จริง มีเพียงพิกซี่ที่ยื่นมือออกไป นั่นอาจหมายความว่าพิกซี่มองเห็นคริสเตียน แล้วก็จบ EP แบบค้างๆอีกแล้ว ตัดจบแบบละครไทย To be continue บางทีเจ้าพิกซี่อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่สำคัญ key สำคัญต่อคริสเตียนในการข้ามเวลาไปยังโลกคู่ขนาน จักรวาล หรืออะไรประมาณนั้นนะ แต่เท่าที่การันตีได้ก็คือคริสเตียนสามารถนำจดหมายของโคลอี้เวอร์ชัน original ไปยังแม็กซ์เวอร์ชัน original ได้ แล้วอะไรจะยากเท่ากับการนำแม็กซ์และโคลอี้เวอร์ชัน original มาเจอกันนะ หรือแม้แต่แม็กซ์กับยังโลกใบเดิมเธอน่ะ ว่าไงล่ะคริสเตียนแข็งแกร่งขึ้น power up power up แล้วอเล็กซ์อยู่ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวอเล็กซ์จะตามมาใน issue ที่ 18 หรือ 3.2 ดอกจันนะครับผม ก็น่าจะประมาณเรื่องราวแนว prequel นะของอเล็กซ์นะก็น่าจะได้รู้เรื่องราวของอเล็กซ์ว่าผ่านอะไรมาบ้างทำไมอะไรที่ไหนอย่างไรบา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 นะครับผม แล้วตอนนี้ทุกท่านก็รับชมไปจนจบแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็ได้โปรดกด sub กดไลค์กดคอมเมนต์แชร์ให้หน่อยก็ได้นะ จะได้มีคนรู้จักเยอะๆนะครับผม โอ้ยวันนี้คลิปสั้นเลยนะ เป็นเพราะว่าผมเป็นร้อนในนะ เป็นตรงผนังซ้ายเลยนะ โอ้ยมันจะมาเป็นในจังไรแท้พ่อกับแม่ก็มักจะบอกว่ากินน้ำเยอะๆ อากาศร้อนๆเช่นนี้เป็นร้อนในง่าย ถึงจะกินมากปานใดแต่ผมก็เป็นร้อนในได้ เป็นเพราะว่าผมชอบกัดปากตัวเองนะ ถ้าชอบแล้วจะบอกทำไมล่ะ ไม่ใช่นะ คือมันไม่นานเรากินอะไรอร่อยๆแล้วมันจันไรชอบไปกัดนะ คือแบบเอ้ยทุเรศ แล้วพอเราเป็นปุ๊บแล้วเรากัดซ้ำอีกแม่งก็แบบอารมณ์ก็แบบโอ้ชีวิตโคตรดีจริงๆ ชีวิตมันดีจริงๆจริงๆนะครับผม โอ้ช่วงนี้ผมก็จะเปิดเทอมแล้วนะบอกซ้ำสองอีกแล้วนะครับผม ก็คงจะเป็น onsite ออนไลน์บาบาบาอะไรพวกนี้นะครับผมก็ไม่หายไปไหนหรอกนะ ถ้ามีวันหยุดเมื่อไหร่ก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าเปิดเทอมผมคิดว่าผมก็น่าจะลงประมาณแต่คลิปเพลงนะครับผมขออภัยด้วยนะ เพราะว่ามันเลิกดึกเลิกค่ำนะ พอได้ขึ้นมหาลัยแล้ว แต่ก็นะ ถ้าเราจัดหาเวลาดีๆนะ มันก็น่าจะได้นะ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม คือจะว่ายังไงดีนะ ผมคิดแผนว่าผมจะต้องสร้างกลุ่มในการลอกการบ้านแล้ว <laughs> ทุเรศโอเค เจอกันคลิปต่อไปของผมนะครับผม ไม่หายไปไหนเนาะ คอมเมนต์มาคุยกันได้ แต่เสียงวันนี้แปลกหน่อย โอ้ยร้อนในแล้วประธาน ไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ